ที่หน้าคนไม่ใช่กระถางธูป
เห็นเลยเข็มแบบปลายแหลมๆเลยชิปโฟกัสปากปึ๊กคุณหัวเราะปากปึ๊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 กปากปึ๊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 ก
อ๋อหลังนั้นเป็นหลัง stand-in
ไม่ปากหน้าไม่ปากหน้าปากปึ๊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 ก
หน้ามึงก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียอยู่แล้วมั้ง
แต่หมอจริงหมอจริงหมอจริงจริงหมอจริง
ต้องถมก่อนไหมเนี่ยต้องถมก่อนปากปะเนี่ยเข็มมา
ถามที่
เพราะผมฝังเข็มเหมือนกัน
มึงฝังกี่เข็ม
ฝังเป็นเหมือนเม่นเลย
นี่แหละนี่สิ่งที่อยากได้คืออย่างนี้เลยสิ่งที่อยากได้คืออย่างนี้เลยแต่เปลี่ยนจากหลังเป็นหน้าแต่เปลี่ยนจากหลังเป็นหน้า พี่ก้าวเดี๋ยวพี่ก้าวดูเด็กผมตอนเขาเล่นซีนที่แบบว่าโดนฝังเข็มที่หน้าแล้วหัวเราะนะไม่เจ็บไม่เจ็บแบบว่าปักเป็นแบบนี่แหละหัวหมอจริงมาปักร่วมเฟรมเลย ตอนก่อนพี่ยังเพิ่งจะปักอะไปใส่ถุงมือก่อนเพื่อว่าตอนมารับหน้าแคบหน้าคุณนะจะได้เป็นมือหมอจริง เห็นเลยเข็มแบบปลายแหลมๆเลยปักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปวดจริงตอนนี้ <laughs> เพราะมันเข้ากล้ามเนื้อไงเขาบอกว่าจริงๆแล้วการรักษาจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้อยู่นิ่งๆเขาให้อยู่นิ่งๆทำไมพี่ไม่บอกคุ้มกับว่า
สะใจ
แสนสนั่นพันสั่นสู้ 9 มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์